นี่คือหนึ่งในไฟต์หาดูยากของบัวขาวฮะ แหม่ อุ้ย ยำเละคามุมเลยฮะ
ទី3 ទឹកទី1
27 มีนาคม ปี พ.ศ. 2556 ฮะ ในศึกกุนขแมร์ไฟเตอร์ ณ ประเทศกัมพูชา อุ้ย แข้งมาฮะ นี่แหละฮะ ยกเททิ้งลงไป แหม่
ល្អណាស់
นักชกจากประเทศออสเตรเลียฮะ คนนี้ฮาร์ลี เอวิสัน ปะทะนักชกจากประเทศไทยในนวมสีแดงฮะ บัวขาว ป.ประมุข
ការប្រកួតទឹកទី2នេះលឿនលឿនហើយ
แม้ในตอนนั้นก็มาในสังกัดค่าย ป.ประมุขนะฮะ ในช่วงวัย 31 ปี อื้อหือ เกี่ยวและกวาดล่างฮะ นิ่มๆ เลยฮะ ออกหมัดชุดต่อยหน้า แม่พยายามสวนด้วยแข้ง บัวขาวเตะสูงด้วยแข้งซ้าย โอ้ย นี่ฮะ ดันแล้วโยนเข่าเข้าไป แม่เอวิสันนี่หลบอยู่ใต้เชือกเลยฮะ ไม่หลบไม่ได้ฮะ โดนเต็มๆ นี่ฮะ อีกทีฮะ โยนแข้งเข้าไป แม่โดนดันเข้ามุม โอ้โห สีหน้าออกอาการชัดเจนฮะ แบบนี้ฮะ แม่แหยงฮะ แหยงอาวุธของบัวขาวฮะ โอ้โห ช่วงนั้นก็ร่างทองฮะ ดาเมจได้เรียกได้ว่าดาเมจตันนะ รุนแรงซะเหลือเกิน นี่ฮะ ออกหมัดชุดปลายแข้งมาเกี่ยวแล้วโยนเข่า บัวขาวออกหมัดต่อยหน้าต่อยบน จำเป็นต้องทิ้งตัวฮะ นี่ฮะ เฉี่ยวไปเฉี่ยวมาโดนเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้จังๆ ฮะ แต่ต้องทิ้งตัวฮะ โอ้ นี่ฮะ ส่ายหัวไม่เอาเลยฮะ ไม่เอาอีกแล้วฮะ คนนี้ฮะ